ประวัติของต้นปราบใหญ่ ต้นปราบใหญ่เป็นพระพุทธเจ้าจักรพรรดิภาคปาก อยู่ในนิพพาน เสด็จลงมาอยู่ในมนุษย์โลก เพื่อมาทำวิชาปราบมาร สืบงานต่อจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ แต่แรกที่เสด็จมาอยู่ในดวงแก้วกายสิทธิ์ อันเป็นดวงของจักรพรรดิตรีภพ ก็คิดว่าเป็นจักรพรรดิที่ตรีภพไปอาราธนามา เห็นว่ากายสว่างผิดปกติ จึงไปรายงานหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านลงมาดูเองในชั้นต้น หลวงพ่อท่านไม่ได้พูดอะไร ต่อเมื่อหลวงพ่อตรวจดูแล้ว จึงบอกให้เราทราบตามที่กล่าวไว้แล้วนั้น เรื่องของต้นปราบที่จะกล่าวต่อไปนี้ จะพูดในส่วนที่ยังไม่ได้กล่าวถึง และพูดได้นอกเหนือไปจากที่หลวงพ่อท่านบอก การได้ยินได้ฟังตามที่หลวงพ่อบอกนั้น ได้กล่าวไว้หมดแล้ว ที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นการสรุปอย่างหนึ่ง และที่ได้ยินต้นปราบท่านกล่าวอย่างหนึ่ง การบ้านที่ค้างไว้ในตอนต้นก็คือ เรื่องการตัดพ้อต่อว่าระหว่างข้าพเจ้ากับต้นปราบ จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ แต่ว่ามาสรุปย่อกันก่อนว่า ต้นปราบคือ พระพุทธเจ้าจักรพรรดิภาคปาก ได้มรรคผลนิพพานแล้ว ท่านอยู่ในนิพพาน การที่เสด็จลงมาช่วยข้าพเจ้าทำวิชาปราบมาร ก็เพราะทรงเป็นคู่บารมีของข้าพเจ้า มีบารมีมากกว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกอย่างนั้น พอมาอยู่ได้ไม่นาน หลวงพ่อก็ประกาศวางมือ มอบหน้าที่ปราบมารให้แก่ต้นปราบ การที่หลวงพ่อทำเช่นนั้น ทำให้ข้าพเจ้าน้ำตาไหล ตามที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาไม่นาน งานปราบมารถึงขั้นลุร่วง ธาตุธรรมถือว่า พระพุทธเจ้าฝ่ายสัมมาทิฏฐิ เป็นเอกราชแล้ว จึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นวันเอกราชของธาตุธรรมภาคขาว ให้ถือว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงองค์ต้นปาก ซึ่งได้กล่าวไว้แล้ว แต่ที่นำมากล่าวอีก เป็นการสรุปย่อเพื่อทบทวนความจำ เหตุการณ์ของต้นปราบจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตยังคาดการณ์ไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องข้างหน้า ทราบแต่ว่างานปราบมารเป็นงานยาก ยากเกินกว่าที่เราคิด สิ่งที่หายากที่สุดในสากลโลกและในสากลธรรม มีอยู่อย่างเดียวคือ หาคนปราบมารไม่ได้ และงานที่ทำยากที่สุดในสากลโลกและสากลธรรมก็คือ งานปราบมาร ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้อีกแล้ว ธาตุธรรมท่านถือว่า เสียอะไรก็เสียเถิด เรามีจะเสีย เรายินดีจะเสีย ขอให้มารดับหมดก็แล้วกัน จะทำอะไรก็ทำเถิด ผิดถูกอย่างไรไม่ว่า ขอให้มารดับหมดก็แล้วกัน ไม่ว่าใครทั้งนั้น ไม่ว่าชนชาติใด ภาษาใด หากปราบมารให้ดับได้ คนนั้นเป็นคนที่ธาตุธรรมท่านสรรเสริญยกย่อง จะเอาอะไรแก่ธาตุธรรม ธาตุธรรมท่านไม่ว่าทั้งนั้น ดังนั้น เรามายกย่องว่าท่านนั้นเก่ง ท่านนี้เก่ง ท่านนู้นวิเศษ ท่านนี้เป็นพระอรหันต์ เป็นความคิดสวนทางกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงคิดอย่างเราเลย ท่านจะคิดอย่างไร เป็นสิทธิอันชอบธรรมของท่าน คือเรามีสิทธิ์ในการคิด การที่ต้นปราบเสด็จลงมาทำวิชาปราบมาร ก็แปลว่า พระองค์ทรงตัดสินพระทัยแล้ว เป็นการยอมตายของพระองค์อย่างเด็ดเดี่ยว ผลของสงครามจะลงเอยอย่างไร ไม่ต้องคิดกันแล้ว เพราะตัดสินใจแล้ว เป็นก็รบ ตายก็รบ แพ้ก็รบ ชนะก็รบ ไม่ว่าแพ้หรือชนะ รบอย่างเดียว ไม่ว่าเป็นหรือตาย รบอย่างเดียวผลของสงครามการรบในธาตุในธรรมคือ การเอาบารมีมารบกัน เป็นเรื่องข้างหน้า เป็นเรื่องของอนาคต ยากต่อการพยากรณ์เหลือเกิน สำหรับข้าพเจ้าที่ทำหน้าที่รบอยู่ก่อนแล้ว ตอบท่านได้ว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบอนาคต เมื่อธาตุธรรมท่านสั่งให้รบ เราก็รบ และรบต่อไป ต้นปราบคงจะดูเหตุการณ์ของข้าพเจ้ามานานปี ทนดูไม่ไหว เลยกระโดดลงมาช่วย พูดอย่างเราก็คือ กูเอาด้วยคน น้ำพระทัยของต้นปราบ บูชาเท่าไหร่ ก็ไม่คุ้มความดีของพระองค์ ถวายอะไรหมดบ้านหมดเมือง ก็ไม่คุ้มทั้งนั้น ข้าพเจ้าเคารพหลวงพ่อวัดปากน้ำมาแล้วองค์หนึ่ง เห็นว่าหลวงพ่อสำคัญที่สุดไม่มีอะไรเท่า ถ้าไม่มีหลวงพ่อองค์เดียว เราจะไม่รู้อนาคตอะไรทั้งนั้น หลวงพ่อต้องมาแก้ไขด้วยการทำวิชาปราบมาร หลวงพ่อสู้มาจนตลอดชีวิต หลังจากนั้นงานปราบมารตกมาเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้า และต่อมาองค์ต้นปราบลงมาช่วย ข้าพเจ้าต้องบูชาต้นปราบอีกองค์แล้ว ทรงมีน้ำพระทัยต่อข้าพเจ้า เห็นข้าพเจ้าลบมาอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครช่วย มนุษย์ในโลก ไม่มีใครเขารู้ ไม่มีใครเขาเห็น ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครอุปถัมภ์ แม้แต่เพื่อนธรรมกายด้วยกัน ยังไม่รู้เห็น เราไปโกรธใครไม่ได้ เพราะมารเขาสกัดไว้หมด ไม่ให้ใครช่วย เพื่อจะให้เราหมดกำลัง แล้วเราจะแพ้ไปเอง มารเขาคิดอย่างนั้น เขาทำได้และเขาทำแล้ว ขณะนี้เขากำลังทำอยู่ ต้องเป็นวิชาขั้นสูงจึงจะรู้ ข้าพเจ้าไม่ถอยหลัง เพราะเรารบแล้ว จะมัวห่วงหน้าห่วงหลัง เป็นสิ่งไม่ควรคิด หลวงพ่อเราก็ทำเป็นตัวอย่างมาแล้ว รบจนกระทั่งตาย ก็ต้องสู้อย่างนั้น ไม่มีทางเลือกอื่น รบอย่างเดียว ใครจะคิดอย่างไรข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่ข้าพเจ้าคิดว่าเราต้องให้ธาตุธรรมท่านปลอดภัยไว้ก่อน หากเราอ่อนแอเพียงคนเดียว อะไรจะเกิดขึ้นแก่ธาตุธรรม นี่คือคำถามที่เตือนตัวเองทุกวัน หากเราตายก็เอาถ่านสามถัง เผาไหม้แล้วไม่เห็นจะมีปัญหาอะไร หากไปคิดว่าวุ่นอย่างอื่น มารเขาจะได้ช่องทันที ทางที่ดีคือเลิกคิด เลิกเรื่องความร่ำรวย เลิกเรื่องโด่งดัง เลิกเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งและหน้าที่ เลิกเรื่องศิษย์คนสำคัญ มารเขาก็ไม่ได้ช่อง เจอมวยวัดอย่างข้าพเจ้า มารเขาก็คิดมาก สุดท้ายถูกข้าพเจ้ากับต้นปราบดับหมด แต่ว่าเราล้มยักษ์ได้ เมื่อถึงขั้นตอนนั้น ธาตุธรรมจะดีพระทัย พระพุทธองค์ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต นับอสงไขยนิพพานไม่ถ้วน จะทรงดีพระทัยกันทั้งนั้น ที่บรรยายอย่างนี้ก็เพื่อให้ท่าน ทั้งหลายเกิดกำลังใจว่าเราต้องชนะในธาตุทั้งหมดในธรรมทั้งปวง ทุกอย่างต้องเป็นของง่าย ไม่ใช่ของยากอย่างที่ใครๆคิด ท่านปรารภว่าวิชาธรรมกายยากทั้งนั้น ต่อไปนี้ไม่ยากแล้ว ข้าพเจ้าทำตำรากำหนดแนวปฏิบัติให้แล้ว ติดตามค้นหามาอ่านได้ ท่านปรารภว่าวิชาปราบมารยากนัก ข้าพเจ้าไม่ปฏิเสธ แต่ข้าพเจ้าก็ปราบให้แล้ว ทำตำราให้แล้ว ติดตามค้นหาอ่านได้แล้ว อยากได้มรรคผลนิพพาน ต้องเป็นวิชาชั้นสูง หากเป็นอ่อนๆ ก็ยังยากอยู่นั่นเอง พูดกันให้เปิดใจกันเลย ยังไม่มีใครได้มรรคผลนิพพาน เพราะยังไม่เป็นวิชาธรรมกายชั้นสูงนั่นเอง เกจิอาจารย์ดังๆ ที่ท่านยกย่องให้เป็นพระอรหันต์ ที่ท่านยกย่องว่าเป็นเลิศ โปรดเข้าธรรมกายไปทูลถามพระองค์ ดูได้ไม่ยากเลย เพราะท่านก็จะทราบว่ายังไม่มีใครได้มรรคผลนิพพาน เพียงแต่กำลังเดินทางเพื่อจะไปสู่มรรคผลนิพพานเท่านั้น แต่ระหว่างเดินทางอยู่นี้ เหตุที่มีบารมีธรรมอยู่บ้าง ย่อมมีความรู้อะไรแปลกๆ และมีบุญถึงกับเรียกเงินเรียกทองได้ ก็ต้องว่าเป็นบารมีของท่าน ต้องยกย่องท่าน ข้าพเจ้าไม่ปฏิเสธ แต่จะถึงกับได้มรรคผลนิพพานนั้นยังไม่ได้ เพราะการไปนิพพานนั้นไปโดยธรรมกายเท่านั้น แต่ว่าอินทรีย์ของท่านสงบระงับ ทำท่าจะหมดกิเลสเอา ใครเห็นเข้าก็เหมาว่าหมดกิเลส เลยยกย่องกันใหญ่ เรื่องก็เลยไปกันใหญ่ สร้างค่านิยมกันใหญ่ ฮือฮากันใหญ่ ต้องเป็นธรรมกาย แล้วก็ต้องละสังโยชน์ ให้เป็นไปตามขั้นตอน มันจึงจะถูกตำรา ไปเชื่อ เสียงกระซิบของกิเลส เพราะกิเลสเป็นตัวสกัดมรรคผลนิพพาน มันหลอกเรามาอย่างนี้ไม่รู้กี่ชาติกี่ภพแล้ว เราก็ไปรู้ความจริง ในวันตาย แท้จริงเรายังไม่ได้มรรคผลนิพพาน พระเจ้าเพิ่งเข้าใจในตอนทำวิชาปราบมารนี่เอง พยายามตรวจดูเกจิอาจารย์ดังๆว่าได้มรรคผลนิพพานตามคำเล่าลือ จะได้ไปอาราธนามาช่วยปราบมาร แต่แล้วผิดหวัง วิชาธรรมกายควรเรียนมาตั้งแต่เด็กจึงจะดี กลับมาถึงเรื่องของตัวเองบ้าง ก็คือเรื่องของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ฝึกหัดอบรมพัฒนาใจตามแนววิชาธรรมกายเมื่อตอนเป็นหนุ่ม เรียนจบชั้นม หก แล้ว ก็มาศึกษาต่อวิชาการศึกษา สมัยนั้นเขาเรียกว่าเรียนวิชาครู ที่โรงเรียนฝึกหัดครูพระนคร วังจันทร์เกษม หลังกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรฝึกหัดครูประถมกำหนดเวลาสามปี เมื่อปิดเทอม ข้าพเจ้าไปเรียนภาวนาที่วัดปากน้ำ ทำอยู่อย่างนั้นมาตลอดสามปีที่เรียนวิชาครูที่กรุงเทพ แต่ก็ยังไม่เป็นธรรมกาย เรียนจบหลักสูตร ปป แล้ว ออกทำงานและศึกษาต่อภาคค่ำ เรียนวิชาทางโลกไปด้วย และเรียนภาวนาไปด้วย ไม่หยุดเลย ทำราชการในกรุงเทพ คือเป็นครูสิบปี ก็ยังไม่เป็นธรรมกาย รวมเวลาฝึกสิบสามปี ก็ยังไม่เป็นธรรมกาย ต่อมาเปลี่ยนตำแหน่งราชการจากครู ไปเป็นศึกษาธิการอำเภอ ไปทำราชการอยู่ในต่างจังหวัด เพิ่งเป็นธรรมกายในตอนนั้น ที่เล่ามานี้ต้องการชี้ให้เห็นว่าการฝึกใจต้องฝึกมาตั้งแต่เด็กเล็กน้อย เพราะไม้อ่อนดัดง่ายกว่าไม้แก่ ใจของผู้ใหญ่ แข็งกร้าน ยากต่อการดัด แม้จะมีศรัทธาเรียน แต่การฝึกจะไม่ได้ผล ความแข็งกร้านของใจนั่นเอง ความคิดที่จะเอาไว้ฝึกเมื่อแก่ เอาไว้ฝึกเมื่อเกษียณราชการแล้ว เป็นความคิดที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง โปรดคิดไว้เสมอว่า ไม่มีอะไรยากไปกว่าการฝึกใจ ใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ฝึกยากพัฒนายาก ต้องทำมาตั้งแต่เด็กเล็กแดง เหมือนการฝึกยิมนาสติกอย่างไรก็อย่างนั้น ข้อมูลที่เราพบเสมอว่า คือ เด็กเห็นธรรมกาย แต่ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ เรานึกอายเด็ก ที่ผู้ใหญ่มีความรู้ดีกว่า มีเหตุผลดีกว่า เข้าใจวิชาดีกว่า ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะเหตุผลตามที่กล่าวนั้น ข้าพเจ้าเสียใจในชะตาของตัวเอง ที่ไม่มีกำลังทรัพย์ หากข้าพเจ้ามั่งมีเหมือนคนอื่น ก็จะตั้งโรงเรียนสอนวิชาธรรมกาย รับตั้งแต่เด็กทีเดียว สืบต่อไปถึงชั้นประถม และต่อไปถึงชั้นมัธยม เราก็จะได้ธรรมกายระดับปรมาจารย์ ระดับหลวงพ่อวัดปากน้ำทีเดียว แต่มารเขารู้ล่วงหน้า เขาจะไม่ให้โอกาสเรา เราจะพบเสมอว่ารวยแต่ไม่มีสมอง มีสมองแต่ไม่มีเงิน มารเขาไม่โง่ถึงกับจะให้คนอย่างเรามีกำลัง เพราะการที่ทำให้วิชาธรรมกายเจริญขึ้นมาได้ ก็แปลว่าธรรมภาคมารหมดอำนาจปกครอง ธรรมจะชนะอธรรม พระจะชนะมาร กุศลจะชนะอกุศล บุญจะชนะบาป ความดีจะชนะความชั่ว ดังนั้น งานพัฒนาวิชาธรรมกายจึงทำได้ยากแสนยาก ยังไม่เคยมีประวัติว่าวิชาธรรมกายไปได้ยืนนาน แม้ในสมัยของพระบรมศาสดาก็เช่นกัน วิชาธรรมกายก็คือที่พระบรมศาสดาได้ทรงตรัสรู้ในวันวิสาขบูชานั้น ตอบวิชานี้สู่พระทัยของพระองค์ พระองค์ก็ประกาศว่า พระองค์คือพระพุทธเจ้า กายมนุษย์ของพระองค์คือพระพุทธเจ้า ธรรมกายของพระองค์ยืนยันอย่างนั้น ถ้าไม่เป็นธรรมกาย ก็ไม่มีอะไรยืนยันความรู้ทั้งปวง ที่ได้รู้ได้เห็น ธรรมกายเป็นผู้บอก คิดเป็นปิฎกได้ถึงสามปิฎก เรียกว่าไตรปิฎก คิดเป็นบทเรียนได้ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ พระพุทธองค์ทรงเรียนอะไร ก็ตอบว่าเรียนวิชาธรรมกาย สาวกของพระพุทธองค์ก็เรียนวิชาธรรมกาย แต่วิธีสอนนั้น ทรงสอนไม่เหมือนกัน ทรงสอนไปตามจริตของบุคคล แต่เนื้อหาของวิชาแล้ว เหมือนกันหมด เช่นการกำหนดนิมิต ใครมีจิตใจแข็ง ทรงยกเอากสิณสิบขึ้นเป็นนิมิต เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง ใครมีจิตใจโหดร้าย ทรงยกเอาอสุภะคือศพสิบเป็นนิมิต ใครมีจิตโลภเห็นแก่กินเห็นแก่ได้ ทรงยกเอาอาหารปฏิกูลขึ้นเป็นนิมิต ใครมีสภาพใจอ่อน ทรงยกเอาพรหมวิหารสี่เป็นนิมิต ใครเจ้าปัญญา ทรงยกเอาอนุสาสติสิบเป็นนิมิต ใครช่างนึกตึกตองก็เอาธาตุสี่ ใครที่สภาพใจว่างอยู่แล้ว ก็เอาอารูปฌานเป็นนิมิต ต่อเมื่อเป็นธรรมกายแล้ว จึงเรียนหลักสูตรวิชาธรรมกายแท้ คือ เรียนเรื่องขันธ์ อายตนะ ธาตุ อินทรีย์ อริยสัจ ปฏิจจสมุปบาท ต่อเมื่อละสังโยชน์ได้ จึงจะได้มรรคผลนิพพาน การเรียงเรื่องลมหายใจเข้าออกก็คืออาโลกสิณนั่นเอง คือเอาอากาศเป็นนิมิต และการเอาดวงแก้วกำหนดก็คืออาโลกสิณนั่นเอง ดวงแก้วขาวเห็นง่ายกว่าอากาศ อากาศละเอียดกว่าดวงแก้ว คือเห็นได้ยากกว่าดวงแก้ว พูดถึงความหมายนั้นอย่างเดียวกัน ดังนั้นเรื่องนิมิตลมก็คืออานาปานสตินั่นเอง แต่การปฏิบัติเรื่องพิจารณาลมเพี้ยนไป เกจิอาจารย์หลังๆ จำคาดเคลื่อนกันมาอย่างไรไม่ทราบ ไม่ได้กำหนดลมที่ศูนย์กลางกาย แต่ลมหายใจไปสุดที่ศูนย์กลางกายนั้น แล้วลมก็ไปหล่อเลี้ยงร่างกายต่อไป คงตั้งใจมั่นตรงนั้น แต่ถอนใจมารับลมที่จมูกอีก ใจก็เลยวิ่งเข้าวิ่งออก ไม่เข้าสู่ดวงปฐมมรรค ไม่เข้าจุดเริ่มต้นของมรรคผลนิพพาน จึงเป็นผลให้ไม่เข้าถึงธรรมกาย นี่คือข้อแตกต่างกันระหว่างสัมมาอรหังกับพุทโธ ข้อปฏิบัติต่างกันนิดเดียว แต่ให้ผลต่างกันหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียว นี่คือทำภาคมารเขาเข้ามาทำให้เกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อน กลัวมนุษย์โลกจะได้มรรคผลนิพพานมาก เขาก็เข้ามาขวางวิชา แต่ก่อนข้าพเจ้าไม่ทราบ ทราบเอาตอนที่ทำวิชาปราบมารนี่เอง เราจะมาเถียงกันว่าสัมมาอรหังหรือพุทโธถูก เรื่องที่บัณฑิตไม่ควรกล่าว เจ้าขอชี้ว่าอย่างเดียวกันคือการกำหนดนิมิตที่เราเรียกว่าอานาปานสติ ตามที่กล่าวมาแล้ว แต่การวางใจถูกที่มันไม่เหมือนกัน เรื่องก็แค่นี้เอง เราจะมาโต้เถียงให้ได้อะไรขึ้นมา แน่นอนที่สุด เมื่อแนวปฏิบัติต่างกัน แล้วผลลัพธ์ย่อมต่างกัน คราวนี้ต่างคนต่างว่า ต่างก็อ้างว่า พระศาสดาสอนอย่างนี้ ไม่มีใครชี้ขาด เพราะพระบรมศาสดาเข้านิพพานไปแล้ว ไม่มีกายมนุษย์ของพระองค์แล้ว ไม่มีกายมนุษย์ให้เราถาม แต่กายธรรมของพระองค์ยังมีอยู่ ขณะนี้อยู่ในนิพพาน ทำไมเราไม่เข้าธรรมกายไปถาม เรื่องมันอยู่ที่ว่าเราเป็นธรรมกายหรือเปล่า เพราะเราไม่ฝึกให้เป็นธรรมกาย เราจะไปถามได้อย่างไร ไม่ว่าใครทั้งนั้น เป็นธรรมกายแล้ว ไปถามได้ทั้งนั้น แต่ทิฏฐิคือกิเลสร้าย คือมารร้าย แต่ยอมออกจากใจเราหรือ เขาเป็นผู้สกัดกั้นมรรคผลนิพพานอยู่แล้ว เรื่องอะไรที่เขาจะออกไป เขาจะออกไปก็ต่อเมื่อตาย ตอนนั้นเราจะรู้แจ้ง และเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ทุกอย่างสายหมดแล้ว นี่คืออานุภาพของกิเลสเขา เขาหลอกเขาลวงสารพัดที่เขาจะทำ เขาเก่งจริง เหตุนี้เองเขาจึงเป็นเจ้าโลก เป็นเจ้าธรรม พูดถึงเนื้อวิชา จะพบว่าสายพุทโธมีวิธีฝึก โดยพิจารณาลมหายใจเข้าออก ให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่าลมหายใจเข้าออก ละเอียดอ่อนแค่ไหน ต่อไปจะเกิดความสงบทางใจ เมื่อเกิดความสงบทางใจแล้ว เกิดความคิดปลอดโปร่งคือ เกิดปัญญา ต่อไปก็เกิดอารมณ์ต่างๆ อารมณ์ใดไม่ชอบ ท่านให้ระงับ อารมณ์ใดว่างเปล่า ท่านให้เจริญภาวนาอารมณ์นั้นให้ยิ่งขึ้น จนถึงขั้นปล่อยวางได้ เนื้อความรู้สรุปแล้วเห็นจะมีแค่นี้ แต่เนื้อวิชาสายธรรมกาย มีวิธีฝึกโดย การกำหนดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ต่อเมื่ออารมณ์สงบแล้ว จะเห็นดวงปฐมมรรคที่ศูนย์กลางกาย มีลักษณะเป็นดวงขาวใส เห็นดวงธรรมอย่างนี้หกดวง แล้วจะเห็นกายละเอียดของตนคือ เห็นกายไปเกิดมาเกิด หรือที่เรียกว่ากายฝัน วงเล็บเปิด กายมนุษย์ละเอียด วงเล็บปิด กายทิพย์ กายพรหม กายอรูปพรหม ทั้งหยาบและละเอียด รวมแปดกาย เรียกว่ากายโลกี จากนั้นจะเห็นกายธรรมหรือที่เรียกว่าธรรมกาย ทั้งหยาบและละเอียดรวมสิบกาย เบ็ดเสร็จรวมสิบแปดกาย จากนั้นเป็นหลักสูตรมหาสติปัฏฐานสี่ คือเรื่องกายเวทนาจิตธรรม พูดง่ายๆว่า กายก็คือกายสิบแปดกายที่ว่านั้น กายเหล่านั้นมีใจที่ละเอียด เรียกเป็นคำพระว่า เวทนา จิตก็คือใจที่ละเอียด ธรรมก็คือ กายทั้งสิบแปดกาย มีญาณทัศนะไปรู้เห็นอะไรบ้าง ได้แก่ ไปรู้เห็นนิพพานภพสามโลกัน เรียนกันเท่าไหร่ไม่รู้จบ มีหลักสูตรมากมาย รวมเรียกว่าวิชาธรรมกาย พูดอย่างเราก็คือ ธรรมกายไปเรียนวิชากับพระบรมศาสดา แต่ไปเรียนกับธรรมกายของพระองค์ ครั้งที่พระสิทธัตถกุมารมีพระชน อยู่ ทรงบรรลุวิชาธรรมกายในวันวิสาขบูชา ธรรมกายของพระองค์ไปเรียนอย่างไร เราก็ไปเรียนอย่างนั้น ธรรมที่ว่านี้มีความหมายอย่างนี้ หากท่านเข้าใจว่าธรรมคือคำสอนของพระศาสดา ธรรมกายของเราก็ไปเรียนธรรม แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์นั้น ตามแต่ใครจะไปเรียนได้มากน้อยแค่ไหน เป็นหลักสูตรกว้าง สุดแต่บารมีของใครที่จะเข้าถึง ท่านจะเห็นว่าวิชาธรรมกายมีหลักสูตรกว้างและละเอียด ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย ก็เรียนไม่จบ หากจะให้ข้าพเจ้าบรรยายแล้ว พูดเท่าไหร่ก็ไม่จบ ที่กล่าวนี้ย่นย่อเพื่อความเข้าใจว่า สายธรรมกายกับสายพุทโธ มีวิธีเรียนและหลักสูตรไม่เหมือนกัน เพื่อท่านจะได้พิจารณา ดูข้อแตกต่างเบื้องต้น คราวนี้มาถึงว่าหลักสูตรวิชาธรรมกายนั้น หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเขียนหลักสูตรไว้เบื้องต้น ไว้สามเล่มคือ หนังสือสิบแปดกาย วงเล็บเปิด ทางมรรคผลนิพพาน วงเล็บปิด ถือเป็นระดับอนุบาล หนังสือคู่มือสมภาร ถือเป็นหลักสูตรประถมศึกษา หนังสือวิชามรรคผลพิสดาร ถือเป็นหลักสูตรมัธยมศึกษา ส่วนหลักสูตรอุดมศึกษา หลวงพ่อไม่ได้เขียนเป็นหนังสือไว้ คงแก่ผู้บรรลุวิชาธรรมกายชั้นสูง สอนแล้วก็ไม่ได้จดโน้ตความรู้ไว้ เป็นที่น่าเสียดายมาก เพียงหนังสือสามเล่มนี้คือหนังสือสิบแปดกาย วงเล็บเปิด ทางมรรคผลนิพพาน วงเล็บปิด หนังสือคู่มือสมภาร และหนังสือวิชามรรคผลพิสดาร มีหลักฐานเป็นหนังสือให้ศึกษาค้นคว้า ไม่ว่าใครก็ศึกษาได้ เรียนได้ เพียงแค่นี้เราก็ยุติปัญหาได้แล้ว ว่าเนื้อหาสาระของวิชาธรรมกายนั้นเป็นอย่างไร และเราจะตัดสินใจอย่างไร ข้าพเจ้าไม่พูด ท่านทั้งหลายก็ถาม เอาเป็นว่าหนังสือสามเล่มที่กล่าวนั้น ตลอดชีวิตของเรา เราจะเรียนได้แค่ไหน หากเรานำไปเทียบเคียงกับตำราวิสุทธิมรรคนำไปเปรียบกับปิฎก จะพบว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสอดคล้องกันหมด ปริยัติว่าอย่างนี้ การปฏิบัติทางวิชาธรรมกายทำอย่างไร และเกิดผลในทางปฏิเวทอย่างไร วิชาธรรมกายแสดงไว้ชัดเจน ไม่มีอะไรข้องใจอีกต่อไป ท้าทายให้ปราชญ์ทั่วโลกพิสูจน์ได้ เรียนได้ ข้องใจตรงไหนขอให้บอก เราอธิบายได้ทั้งนั้น ที่กล้าพูดอย่างนี้ เพราะข้าพเจ้าค้นคว้าแล้ว พิสูจน์แล้ว ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ตลอดชีวิตไม่ว่าจะไปสอนที่ไหน พบนักปราชญ์หลายระดับ ตอบคำถามได้ตลอด ไม่เห็นมีอะไรที่เราหนักใจ เพราะเราเรียนเราทำได้ เราก็บอกว่าอะไรคืออย่างไร แต่วิชาธรรมกายต่างกับวิชาพุทโธอยู่อย่างหนึ่งคือ ศิษย์เก่งกว่าอาจารย์ได้ ถ้าศิษย์หมั่นเรียน หมั่นค้นคว้า แต่วิชาพุทโธ ศิษย์จะไม่เก่งกว่าอาจารย์ อาจารย์เก่งคนเดียว วิชาธรรมกายคือ พระนิพพานเป็นมหาลัย พระบรมศาสดาเป็นครู ครูมีนับไม่ถ้วน เพราะนิพพานมีนับไม่ถ้วน ขยันอย่างเดียว เรามีศิษย์เก่งกว่าอาจารย์ แต่การจะเป็นธรรมกายนั้น จะต้องเข้ามรรคได้ จึงจะเข้าถึงกายอื่นๆได้ ถ้าเข้ามรรคไม่ได้ ก็คงต้องพิจารณาแค่กายมนุษย์เพียงกายเดียว หากเป็นอย่างนี้ก็คือพุทโธนั่นเอง เพราะเข้ามรรคไม่ถูก จึงไปถึงกายละเอียดไม่ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ เอกสารหนังสือความรู้ว่าด้วยพุทโธ ไม่มีให้ค้นคว้า จะกล่าวละเอียดนัก ยังไม่ได้ ตามที่บรรยายมานี้ ดูว่าจะยาว เพราะเมื่อกล่าวถึงเรื่องใด ต้องให้ชัดเจนในเรื่องนั้น เป็นเรื่องๆไป ยังไปเข้าเรื่องของต้นปราบเลย เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ศึกษา จึงต้องกล่าวไว้พอสมควร